เรียกมากินเหล้ากันแล้วนะ
来喝酒，来倒酒。我们喝自己家酿酒，高兴了，不高兴，有事了，没事了，朋友来了，朋友走了，有钱了，没钱了，演出钱，演出了，喝酒壮胆，喝。你们知道纳西是怎样喝酒吗？来，纳西酒令。
一九九零，
我的名字叫金老师，我来自泸沽湖，我是广州人，我有十五个女人。吹牛？没吹牛，我真的有十五个女人。我有一个妈妈，两个祖母，三个女人，
เดี๋ยวเขามาตาม
五个侄女。
ยามาแล้วเหรอ
ไปห้องน้ำค่ะ
在广东人系大家庭里，我们广东人喝酒是唱着花钱的。来。
ฮะ เขารู้เขารู้ ลงแล้วเหรอ
ยังเขาบอกเขาไปห้องน้ำ
เนี่ยคุณคุณกิติก็ลงไง เดี๋ยวดูในไลน์แป๊บนึง
ยังค่ะเขาไปห้องน้ำเฉยๆแล้วแบบ
บ่ายสองอ่ะเดี๋ยวก่อน บ่ายสองโมงยัง
สี่สี่
กี่โมงแล้วครับ
สี่สี่
สี่สี่เองคุณ เหลือสิบกว่านาที ได้สองโชว์
ประมาณ
เพราะว่าถ่ายไม่เกิน